เพื่อน นายเคยสงสัยไหม ทำไมคนบางคนมีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าดี มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู มีตำแหน่งสูง มีครอบครัวที่น่ารัก แต่เขากลับนั่งร้องไห้คนเดียวในรถ หรือเขากลับรู้สึกว่าชีวิตฉันมีแค่นี้เองเหรอ เราเรียกอาการนี้ว่า วิกฤตวัยกลางคน midlife crisis แต่มันไม่ได้เกิดแค่กับคนวัยกลางคนนะครับ เด็กจบใหม่ก็เป็นได้ คนเกษียณก็เป็นได้ มันคืออาการของการปีนบันไดผิดกำแพง นายปีนขึ้นไปจนสุดยอด แล้วเพิ่งมารู้ตัวว่านายไม่ได้อยากขึ้นมาบนกำแพงนี้ตั้งแต่แรก คาร์ล ยุง นักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ บอกว่าชีวิตมนุษย์ไม่ได้ดำเนินไปแบบสุ่มๆ แต่มันมีวิวัฒนาการของมัน เหมือนผีเสื้อที่ต้องเริ่มจากไข่ หนอน ดักแด้ ผีเสื้อ ถ้านายพยายามเป็นหนอนไปตลอดชีวิต นายจะอึดอัดและตายไปอย่างน่าเสียดาย ยุงแบ่งชีวิตมนุษย์ออกเป็น สี่ ขั้น The Four Stages of Life The Athlete นักกีฬา The Warrior นักรบ The Statesman รัฐบุรุษ The Spirit จิตวิญญาณ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ติดแงกอยู่ในขั้นที่สอง นักรบ จนวันตาย พวกเขาต่อสู้ แย่งชิง สะสม แล้วก็ตายไปพร้อมกับสมบัติที่เอาไปไม่ได้ โดยไม่รู้เลยว่ายังมีโลกใบใหม่รอพวกเขาอยู่ในขั้นที่ สาม และ สี่ ผมจะพานายเดินผ่านทั้ง สี่ ประตูนี้ มาดูกันว่าตอนนี้วิญญาณของนายอยู่ที่เลเวลไหน และนายต้องทำยังไง ถึงจะกลายร่างเป็นผีเสื้อที่สมบูรณ์ได้ เตรียมตัวนะครับ การเดินทางข้ามผ่านจิตวิญญาณ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้
ขั้นที่ หนึ่ง นักกีฬา The Athlete เราทุกคนเริ่มต้นที่นี่ The Athlete นักกีฬา ช่วงเวลานี้มักจะเกิดขึ้นในวัยรุ่นหรือช่วงต้นของวัยหนุ่มสาว แต่บางคนอายุ ห้าสิบ ก็ยังติดอยู่ที่นี่นะ ในขั้นนี้ โลกทั้งใบหมุนรอบรูปลักษณ์ภายนอก appearance ความหมกมุ่นสูงสุดของเราคือ ฉันดูดีไหม หุ่นฉันเป็นยังไง หน้าตาฉันสวยหล่อไหม เราใช้เวลาหลายชั่วโมงหน้ากระจก เราเข้ายิมเพื่อปั้นกล้าม ไม่ใช่เพื่อสุขภาพ แต่เพื่อโชว์ เราแต่งหน้า เราแต่งตัว ความมั่นใจของเราผูกติดอยู่กับเงาสะท้อนในกระจก มันผิดไหม ไม่ผิดครับ มันเป็นธรรมชาติของช่วงวัยที่ต้องการดึงดูดคู่ครองและสร้างตัวตน มันคือช่วงเวลาแห่งความสดใส พลังงาน และความหลงใหลในตัวเอง narcissism แต่กับดักของขั้นนี้คือ ความว่างเปล่า ถ้านายอายุ สามสิบ สี่สิบ แล้วยังตัดสินคุณค่าของตัวเองจาก six pack หรือยอดไลค์ใน ไอ จี นายจะเริ่มทุกข์หนัก เพราะสังขารมันร่วงโรยตามกาลเวลา entropy นายกำลังสร้างบ้านบนผืนทราย พอน้ำซัดมา ความแก่ บ้านนายก็พัง คนที่ติดอยู่ในขั้น The Athlete จะเป็นคนขี้อิจฉา ขี้น้อยใจ และต้องการคำชมตลอดเวลา เหมือนเด็กที่ร้องเรียกแม่ แม่ดูหนูสิ แม่ดูหนูสิ ถ้านายรู้สึกว่าชีวิตนายตื้นเขิน รู้สึกว่าต้องวิ่งตามแฟชั่นเหนื่อยเหลือเกิน แปลว่านายพร้อมจะไปต่อแล้ว ไปสู่ขั้นที่ดุเดือดกว่าเดิม
สอง ขั้นที่ สอง นักรบ The Warrior เมื่อเราโตขึ้น เราเริ่มรู้ว่าแค่หล่อสวยมันกินไม่ได้ เราจึงก้าวเข้าสู่ขั้นที่ สอง The Warrior นักรบ นี่คือช่วงเวลาแห่งการพิชิต Conquest โลกเปลี่ยนจากเวทีประกวดความงาม กลายเป็นสนามรบ เป้าหมายของเราเปลี่ยนไป ฉันจะรวยกว่านี้ได้ยังไง ฉันจะเอาชนะคู่แข่งได้ยังไง ฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่ เราโฟกัสที่ money เงิน power อำนาจ และ status สถานะ เราทำงานหนัก สิบสี่ ชั่วโมง เราอดหลับอดนอน เราเริ่มสร้างอาณาจักร เราอยากเป็น ซี อี โอ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากเป็น number one นี่คือช่วงเวลาที่จำเป็นมากครับ เพราะนายต้องสร้างรากฐานชีวิต นายต้องพิสูจน์ตัวเองว่านายมีน้ำยา อีโก้ของนายจะพองโตที่สุดในขั้นนี้ นายจะรู้สึกว่านายคุมโลกได้ทั้งใบ แต่นี่คือจุดที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตายคาที่ พวกเขาเสพติดการเป็นนักรบ เสพติดชัยชนะ เสพติดโดปามีน พวกเขาชนะศึกสงคราม แต่แพ้ในบ้านตัวเอง ครอบครัวแตกแยก เพราะไม่มีเวลา สุขภาพพัง เพราะเครียด เพื่อนฝูงหาย เพราะมองทุกคนเป็นคู่แข่ง และเมื่อนักรบชนะทุกอย่างแล้ว เขาจะเจอกับความว่างเปล่าที่น่ากลัวที่สุด เขาจะถามตัวเองว่า is this it? มีแค่นี้เองเหรอ ได้เงินร้อยล้านแล้ว แล้วไงต่อ ได้ตำแหน่งสูงสุดแล้ว แล้วไงต่อ นี่คือที่มาของ midlife crisis ครับ มันคือเสียงเรียกจากวิญญาณที่บอกว่า พอได้แล้วไอ้หนู ดาบในมือนายมันหนักเกินไปแล้ว วางลงเถอะ ถ้านายกำลังรู้สึกเหนื่อยกับการวิ่งไล่ล่า รู้สึกว่าความสำเร็จมันจืดชืด ยินดีด้วย นายกำลังจะตื่นเข้าสู่ขั้นที่ สาม
ขั้นที่ สาม รัฐบุรุษ The Statesman เมื่อนักรบวางดาบลง เขาจะกลายร่างเป็น The Statesman รัฐบุรุษ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ คือการเปลี่ยนคำถามจาก โลกนี้ให้อะไรฉันได้บ้าง What can I get? เป็น ฉันให้อะไรโลกใบนี้ได้บ้าง What can I give? ในขั้นนี้ นายเลิกพิสูจน์ตัวเองแล้ว นายรู้แล้วว่านายเก่ง นายรู้แล้วว่านายทำได้ นายพอแล้ว ตอนนี้นายอยากรับใช้ serve ผู้อื่น นายเริ่มอยากสอนน้องๆรุ่นใหม่ นายเริ่มอยากทำเพื่อสังคม นายเริ่มอยากเป็นพ่อแม่ที่ดีขึ้น นายเริ่มมองหาความหมาย meaning มากกว่าเงินตรา money ความสุขในขั้นนี้มันต่างจากขั้นนักรบ ความสุขของนักรบคือความสะใจ pleasure แต่ความสุขของรัฐบุรุษคือความอิ่มเอม fulfillment นายจะเริ่มเข้าใจคำว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้รับ นายจะเลิกแข่งกับใคร เพราะนายแข่งกับตัวเองที่จะเป็นผู้ให้ที่ดีที่สุด ชีวิตนายจะเบาสบายขึ้นมาก เพราะนายไม่ต้องแบกอีโก้ที่หนักอึ้งอีกต่อไป นายไม่ได้ทำเพื่อหน้าตาของตัวเอง แต่ทำเพื่อประโยชน์ของคนอื่น ใครที่ก้าวมาถึงขั้นนี้ได้ จะเป็นคนที่มีความสุขลึกซึ้ง deep happiness หน้าตาจะผ่องใส แววตาจะมีความเมตตา นี่คือวัยแห่งการตกผลึก
ขั้นที่ สี่ จิตวิญญาณ the spirit และสุดท้าย ขั้นสูงสุดที่น้อยคนจะไปถึง the spirit จิตวิญญาณ ขั้นนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงบั้นปลายชีวิต หรือกับผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูง มันคือการตระหนักรู้ว่า เราไม่ใช่ร่างกายนี้ เราไม่ใช่ชื่อเสียงนี้ เราไม่ใช่แม้แต่ความคิดนี้ ในขั้น statesman นายยังยึดติดกับการทำดีหรือสร้างตำนาน แต่ในขั้น spirit นายปล่อยวางทุกอย่าง total detachment นายมองเห็นว่านายคือส่วนหนึ่งของจักรวาล นายคือพลังงานที่ไม่มีวันตาย นายจะมองความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้า นายจะมองโลกด้วยสายตาของผู้เฝ้าดู the observer นายจะรักทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข แม้แต่คนที่เกลียดนาย ขั้นนี้คือขั้นของอิสรภาพที่แท้จริง ultimate freedom ไม่มีความกลัว ไม่มีความกังวล ไม่มีความต้องการ มีแต่ความสงบ peace ที่สถิตอยู่ตลอดเวลา ขงจื้อเรียกว่าช่วงนี้ว่าทำตามใจปรารถนาโดยไม่ผิดทำนองคลองธรรม คือใจมันบริสุทธิ์จนทำอะไรก็เป็นธรรมชาติเป็นกุศลไปหมด นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ครับ คือการเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริงในใจเรา
บทสรุป คุณอยู่ที่ไหน และจะไปไหนต่อ เพื่อน เราเดินผ่านทั้งสี่ฤดูกาลแล้ว Athlete หลงเงาตัวเอง Warrior หลงชัยชนะ Statesman หลงไหลการให้ Spirit หลุดพ้นและเป็นหนึ่งเดียว ลองถามตัวเองดูสิ ตอนนี้นายติดอยู่ที่ด่านไหน ถ้านายยังเป็น athlete ลองหาเป้าหมายที่ใหญ่กว่าหน้าตาดูสิ ถ้านายยังเป็น warrior ลองถามตัวเองว่า ถ้าชนะแล้วไงต่อ ลองแบ่งปันให้คนอื่นดูสิ ถ้านายยังเป็น statesman ลองฝึกปล่อยวางความยึดติดในความดีดูสิ อย่ารีบ ทุกขั้นมีบทเรียนที่ต้องเก็บเกี่ยว แต่อย่าติดอยู่ที่เดิมนานเกินไป เพราะน้ำที่ขังอยู่นานๆ จะกลายเป็นน้ำเน่า ชีวิตคือการไหล flow จงกล้าที่จะทิ้งตัวตนเก่า เพื่อต้อนรับตัวตนใหม่ จงกล้าที่จะตายจากนักรบ เพื่อเกิดใหม่เป็นรัฐบุรุษ ขอให้การเดินทางของจิตวิญญาณนาย ราบรื่นและงดงาม เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดี